ในที่สุดมหากาพย์เรื่องราวของคริสเตียโน่ โรนัลโด้บนวัย สามสิบแปด ปี หลังแตกหักกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อก่อนหน้าฟุตบอลโลกที่กาตาร์จะเริ่มขึ้นก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เรียกว่านับจากวันที่ตัดสินใจไปให้สัมภาษณ์กับทางเพียร์ซ มอร์แกนในหลากหลายประเด็น จนเป็นกุญแจไขพาตัวเขาเองออกจากเครื่องแบบปีศาจแดง จนถึงวันนี้ที่ชูเสื้อสีเหลืองของสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมด ซึ่งตัวของโรนัลโด้เองก็ถือเป็นขวัญใจสื่อในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาในแง่ที่ว่า เรื่องราวของเขาเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะหยิบจับไปในบริบทไหนก็ถือว่าขายได้ตลอดเวลานั่นเอง หลังจากเป็นผู้เล่นไร้สังกัดมาร่วม สอง เดือน ก็มีข่าวอย่างเป็นทางการจากอัลนาเซอร์ระบุไว้ในช่วงสิ้นปีว่า พวกเขาได้ทำการเซ็นสัญญากับโรนัลโดเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนว่านี่คือดีลที่ยิ่งใหญ่ในระดับที่อยู่ในความสนใจของวงการ เพราะหนึ่งเลยคือชื่อเสียงของโรนัลโดนั้นยิ่งใหญ่แบบไม่มีอะไรขวางกั้น การย้ายมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ ส่งให้เจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติใหม่ นั่นคือในด้านการรับค่าตอบแทนที่ตัวเลขกลมๆว่ากันว่า ตกอยู่ที่ราวปีละ สองร้อย ล้านยูโร ในสัญญาคือเป็นนักฟุตบอลที่เล่นให้กับทีม สอง ปีครึ่ง โดยที่มีสัญญาตามน้ำนั่นคือการรับบทบาท ambassador ให้กับทางซาอุดิอาระเบีย ในการที่พวกเขาคาดหวังจะเสนอตัวจัดฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ต่อนั่นเอง นี่ยังไม่นับรวมค่าตอบแทนในแง่ของการตลาดและลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ซึ่งคนวงนอกอย่างเราๆคงไม่อาจรู้แน่ชัดว่าพวกเขาแบ่งสัดส่วนกันอย่างไร แต่ที่รู้แน่ๆคืองานนี้คริสเตียโน่ โรนัลโดจะมีเงินมากพอ ถึงขั้นที่เกิดมาชาติหน้าก็ยังไม่อาจใช้มันหมดได้เลย ส่วนในงานเปิดตัวของเขากับอัลนาเซอร์ก็เรียกว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ เพราะถึงแม้จะจบกับปีศาจแดงมาได้ไม่สวยงาม แต่ความเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโดซึ่งเป็นหนังแบรนด์สถาบันในตัวเองก็เรียกว่าทำให้มีแฟนคลับรวมถึงแฟนบอลทั่วไป อยากจะได้ชื่อว่าเข้ามาอยู่ในงานเปิดตัวสุดยอดผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการลูกหนังกับตาตัวเองสักครั้ง ขนาดว่ายังไม่เปิดตัว Impact ของเขาก็ยังส่งให้มีผู้คนทยอยกันมากดติดตาม ไอ จี ของสโมสร จากเดิมที่ค้างเติ่งอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น follower มาเป็น แปดจุดเจ็ด ล้าน follower ในเวลาเพียงไม่ถึงครึ่งเดือนดี และทุกแพลตฟอร์มของสโมสรก็มียอดผู้กดติดตามเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดทุกช่องทางอีกด้วย ขณะที่ตัวของโรนัลโดเองก็แถลงต่อสื่อเป็นครั้งแรกในวาระการเปิดตัวเป็นผู้เล่นคนใหม่ของอัลนาเซอร์ว่าภารกิจของผมบนแผ่นดินทวีปยุโรปมันลุล่วงไปหมดแล้ว ที่ผ่านมาผมได้ชื่อว่าเคยลงสนามเล่นให้กับสุดยอดทีมที่ดีที่สุดของโลก ซึ่งตลอดเวลาเหล่านั้นผมคว้ามาครองทุกอย่าง แน่นอนว่าผมมีความสุข และตอนนี้ก็ภูมิใจที่ได้มาเล่นให้กับอัลนาเซอร์ นี่คือความท้าทายครั้งใหม่ของผมบนแผ่นดินทวีปเอเชีย สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ นั่นคือผมมีข้อเสนอยื่นเข้ามาให้มากมายจากทีมในยุโรป หลายแห่งในบราซิล ออสเตรเลีย อเมริกาและโปรตุเกส ผมอยากบอกว่ามีหลายสโมสรต้องการตัวผม แต่ผมเลือกที่นี่ เพราะผมให้สัจจะทางวาจาไปแล้ว และนี่คือโอกาสอันดีในการที่ผมจะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลของที่นี่ รวมถึงทุกภาคส่วนที่ยอดเยี่ยมของประเทศแห่งนี้ นอกจากนั้นคริสเตียโน่ โรนัลโดยังได้กล่าวว่า ผมทราบแก่ใจดีว่าผมเป็นใคร และผมต้องการหรือไม่ต้องการอะไร ผมเป็นนักฟุตบอลที่ไม่เหมือนใคร เพราะผมทำลายสถิติมาแล้วมากมาย จะเรียกว่าผมสยบ quest ในทวีปยุโรปมาหมดแล้วก็ได้ ผมจึงมาที่นี่ เพราะอยากเดินหน้าทำลายสถิติต่อไป สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ระดับการแข่งขันฟุตบอลที่นี่นั้นสูงกว่าที่พวกเขาคิด ผมมีสัญญาแบบพิเศษกับทีม แต่ถือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะผมไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เหนืออื่นใดผมรู้สึกได้ถึงการต้อนรับอันแสนอบอุ่นจากพวกคุณ ขอบคุณที่มอบการต้อนรับนี้ให้กับผมและครอบครัว ผมพร้อมจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อสโมสร และทำให้แฟนบอลและประเทศแห่งนี้มีความสุข แน่นอนว่าแม้จะมีข้อกังขามากมายในคำพูดแถลงของเขากับทีมใหม่ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ามีหลายทีมให้ความสนใจ แต่เขาเลือกอัลนาเซอร์ ไปจนถึงประเด็นแตกหักกับฮอร์เก้เมนเดส เอเย่นคู่บุญจากค่ายเกสตีฟุตที่หลังจากทราบถ้อยแถลงของโรนัลโดแล้วก็มีการออกมากล่าวในทำนองว่า พวกเขาเองก็ไม่ทราบมาก่อนด้วยซ้ำว่าโรนัลโดมีหลายทีมนอกจากอัลนาเซอร์ให้ความสนใจ ซึ่งในการเปิดตัวไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ตัวของโรนัลโดก็เดินทางไปพร้อมกับเอเย่นคนใหม่ของเขา เช่นเดียวกับข่าวลือเรื่องที่ว่าในสัญญาของโรนัลโดมีเงื่อนไขลับ นั่นคือการที่หากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาก็จะสามารถยืมตัวโรนัลโดไปเล่นในชุดสาลิกาดงต่อได้ เพราะสายสัมพันธ์แบบซาอุดิอาระเบียในทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ไม่ว่ายังไงมันก็ยังถือว่าเป็นข่าวลือนะครับ ซึ่งกรณีโยงกับสาลิกาดงนั้น ทางเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลก็ออกมากล่าวเบื้องต้นแล้วว่า ส่วนตัวนั้นเขาไม่ทราบเรื่องอะไร แต่ก็นั่นแหละครับคริสเตียโน่ โรนัลโดกับจุดเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังสายใหม่ ที่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งบนวัยใกล้ สามสิบแปด ปี ที่ไม่ว่าคุณจะรักเขาหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมองว่าตอนนี้เขาหมดสภาพไปแล้วหรือไม่ก็ตาม มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า นี่คือนักฟุตบอลที่ยังคงทรงอิทธิพลต่อมิติทางสังคมฟุตบอล และสังคมโลกชนิดที่หาได้ยากมาก ที่นักฟุตบอลคนไหนจะทำได้เทียบเท่ากับเขา และเมื่อดูจากภาพการเปิดตัวแล้วเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่โรนัลโดเจอมาก่อนหน้านี้ มันคงจะหนักหนากับตัวเขาอยู่ไม่น้อยเช่นกัน และการที่เขาได้ไปอยู่ที่นั่นท่ามกลางผู้คนที่พร้อมมอบความรักให้เขาแบบสุดหัวใจ ก็เชื่อว่าอัลนาเซอร์และซาอุดิอาระเบีย น่าจะเป็นสถานที่ที่ทำให้โรนัลโดมีความสุขได้แบบจริงๆครับ